ทุกๆคน วันนี้ผมมีความรู้ดีๆมาฝาก ประสบการณ์จริงจากการเป็นนายหน้า TikTok จะพาทุกคนไป Gen Code เพื่อให้ร้านค้าที่เราปักตะกร้า ยิงโฆษณาให้เราแบบฟรีๆ ก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากจะขอกำลังใจ หัวใจสักคนละหนึ่งดวงก่อนครับ เมื่อไม่ปักตะกร้ากดติดตามผมเลยครับ เลือกวิดีโอหน้าช่องครับ ให้กดไปที่จุด 3 จุดนะครับ ตามที่วงไว้เลยครับ แล้วมันจะขึ้นเมนูครับ ให้มองที่บรรทัดล่างสุด แล้วเลื่อนครับ เลื่อนไปเกือบสุดท้ายเลยครับทุกคน ให้กดไปที่การตั้งค่าโฆษณา และจะดีดมาหน้านี้ครับ ให้เลือกการอนุญาตให้สิทธิโฆษณา เสร็จแล้วให้เลือกจำนวนวันที่จะให้สิทธิ์ในการโฆษณานะครับ แต่ตรงนี้ต้องถามร้านที่เขาให้เราปักตะกร้านะครับ ว่าเขาให้สิทธิ์เรากี่วัน โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ 30 วันนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะเลือก 365 วันครับ เพราะผมได้สิทธิ์ทั้ง 365 วันเลย มันขึ้นอยู่กับผลงานในการทำคลิปของเรานะครับ เสร็จแล้วให้กดบันทึกนะครับทำตามทีละขั้นตอนนะครับ ตรงนี้จะงงๆนะ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ปุ่มบันทึกจะหายไปครับ และกดตรงที่ลูกศรชี้ครับ รหัสวิดีโอนะครับ เราจะเอารหัสตรงนี้นะ กดคำว่าสร้างครับ จะเห็นได้ว่าปุ่มสีแดงขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ปุ่มบันทึกครับ ขั้นตอนตรงนี้จะงงนะครับ ผมให้ทำตามเลยนะ เมื่อกดบันทึกแล้วนะครับ ปุ่มบันทึกจะหายไปนะ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปครับ ให้กดไปที่รหัสวิดีโอพร้อมใช้งานนะครับ ให้กดคำว่าจัดการ จะเด้งเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ ให้กดไปที่คัดลอกรหัสครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราแค่กดคัดลอกรหัสตรงนี้ ไปให้กับร้านค้าที่เขาจะยิงโฆษณาให้กับเรานะครับ ผมเอาประสบการณ์จริงมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าใครชอบคลิปก็กดติดตามเลยครับ ผมเอามาเล่าให้ฟังแบบฟรีๆไปเลย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับผลงานเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำคลิปนะครับ เดี๋ยวร้านค้าต่างๆ จะเห็นผลงานของเรา จะติดต่อเข้ามาหาเราอย่างล้นหลามเลยครับทุกคน ขึ้นอยู่กับผลงานของเรานะ และขอกระซิบบอกนะครับ จะหมื่นวิว แสนวิว ร้านค้าเขาก็สามารถยิงให้เราได้ครับ ถ้าผลงานเราดี หน้าตาโค้ดก็จะประมาณนี้นะครับ คัดลอกและส่งให้ร้านค้าได้เลย กดติดตามผมด้วยนะ เพราะผมมีประสบการณ์จริงจะมาเล่าให้ฟัง